ประเทศไทยมีประชากร 64 ล้านคน ในจำนวนนั้นเป็นผู้ใช้แรงงานถึง 38 ล้านคน ดังนั้นผู้ใช้แรงงานจึงเป็นคนส่วนใหญ่ของสังคม ใช่หรือไม่ ถ้าประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่คำนึงถึงเสียงของคนส่วนใหญ่ ผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ จึงน่าจะเป็นกลุ่มคนที่จะต้องมีอำนาจทางการเมืองมากกว่าคนกลุ่มอื่นๆในสังคม ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ แต่ทำไมคณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภาผู้ใช้อำนาจอธิปไตยจึงเต็มไปด้วยคนส่วนน้อยผู้มั่งคั่งในสังคม แล้วผู้ใช้แรงงานที่เป็นคนส่วนใหญ่หายไปไหนล่ะ ทำไมกฎหมาย นโยบาย และมาตรการต่างๆของรัฐ จึงมุ่งไปสู่การปกป้อง รับใช้ผลประโยชน์ของคนส่วนน้อยที่มั่งคั่ง ขณะที่ผลประโยชน์ของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ถูกละเลยไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครอง ทำไมประเทศนี้นายทุนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยจึงสุขสบายรวยขึ้นและรวยขึ้น ขณะที่ผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่กลับทุกข์ยากจนลงและจนลง แต่ทำไมในอีกหลายประเทศผู้ใช้แรงงานจึงมีสิทธิ์มีเสียงในทางการเมือง มีอำนาจต่อรองที่สูงกว่า ทำไมบางประเทศถึงกับมีรัฐบาลของคนงาน ทำไมในหลายประเทศคนงานจึงได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรม มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับสวัสดิการที่ดีจากรัฐ ที่เรียกว่ารัฐสวัสดิการ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้น เกิดขึ้นได้อย่างไร ล่วงหล่นลงมาจากสวงสวรรค์หรือมาจากการประทานของพระเจ้าองค์ใด หรือเป็นเพราะความเมตตากรุณาของนายจ้างในประเทศเหล่านั้น เปล่าเลย แท้ที่จริงแล้ว ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเป็นผลมาจากการต่อสู้เรียกร้องของมวลผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้น ทำไมผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้นจึงประสบความสำเร็จในการต่อสู้ เหตุใดผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยจึงไม่ประสบความสำเร็จในการต่อสู้เพื่อปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ของมวลผู้ใช้แรงงาน คำตอบคือผู้ใช้แรงงานในประเทศเหล่านั้นมีขบวนการแรงงานที่เข้มแข็งและเป็นเอกภาพ ทำให้พวกเขามีสิทธิ์มีเสียงมีพลังอำนาจในการต่อรองที่เข้มแข็งเพียงพอที่จะพิทักษ์ปกป้องผลประโยชน์ทางชนชั้นของตนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ไว้ได้ ขณะที่ประเทศไทยขบวนการแรงงานยังไม่เข้มแข็งและเป็นเอกภาพเพียงพอ คำขวัญที่ว่า กรรมกรจงรวมกันเข้าแล้วความฝันจะเป็นจริง เป็นสัจธรรมที่ใช้ได้ในทุกแห่งหนและทุกกาลสมัย ใช่แล้วมีแต่จะต้องรวมกันให้เข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวชัยชนะในการต่อสู้ในสงครามชนชั้นจึงจะเป็นของพวกเรา ในอดีตมีหลายยุคหลายสมัยที่ผู้ใช้แรงงานไทยรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งและเป็นเอกภาพและประสบความสำเร็จในการต่อสู้เพื่อประโยชน์ของมวลผู้ใช้แรงงาน แต่ผู้ปกครองเผด็จการกับบรรดานายทุนผู้ละโมบได้รวมหัวกันพยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายและแยกสลายขบวนการแรงงานไทยให้อ่อนแอและแตกแยก ผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ไม่เคยยอมจำนนกับการกำราบปราบปรามของรัฐและทุน พวกเขาลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสร้างขบวนการแรงงานที่เข้มแข็งอย่างไม่ขาดสายแม้จะมีอุปสรรคขวากหนามมากมาย คนหนึ่งล้มลงก็จะมีอีกหลายๆคนพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนหยัดสานต่อภารกิจนี้ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยที่ถือกำเนิดในปีพ.ศ. 2544 มีเป้าหมายที่จะฟื้นฟูขบวนการแรงงานให้กลับมาเข้มแข็งและเป็นเอกภาพ เพื่อต่อสู้เป็นปากเป็นเสียงปกป้องผลประโยชน์ให้แก่ชนชั้นแรงงานและสร้างความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ แม้วันนี้เราจะยังไม่บรรลุเป้าหมายในการสร้างความเข้มแข็งและเป็นเอกภาพให้ปรากฏเป็นจริง แม้วันนี้เสียงของเราจะยังดังไม่เพียงพอที่จะบอกให้สังคมนี้ได้รับรู้ถึงปัญหาที่แรงงานเผชิญอยู่ แม้วันนี้พลังของเราจะยังไม่มากพอที่จะหยุดยั้งการกดขี่เอารัดเอาเปรียบมวลผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ได้ แต่พวกเราจะไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ตลอดไป อนาคตของมวลผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกๆคน ขอพี่น้องมาร่วมกันปฏิบัติภารกิจทางประวัติศาสตร์เพื่อร่วมกันพลิกโฉมคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยให้เข้มแข็งเป็นเอกภาพเพื่อสามารถทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ให้มวลพี่น้องผู้ใช้แรงงานในประเทศนี้ได้อย่างแท้จริง ภายใต้บริบทและสถานการณ์สังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้ง คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ซึ่งมีภาคีสมาชิกกว่า 276,800 คน จากสหภาพแรงงาน 214 แห่ง สหพันธ์แรงงาน 8 แห่ง สมาพันธ์แรงงาน 2 แห่ง สภาแรงงาน 1 แห่ง องค์กรพัฒนาเอกชนด้านแรงงานและสังคม 15 แห่ง จำต้องปรับตัวเพื่อจัดขบวนขับเคลื่อนของแรงงาน ให้สอดคล้องเท่าทันต่อสถานการณ์ ทั้งภายในประเทศและระดับสากล โครงการยุทธศาสตร์สู่ทศวรรษใหม่คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย จึงถูกกำหนดขึ้นโดยมีเป้าหมาย เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรและขบวนการแรงงานสามารถทำงานตอบสนอง ต่อความต้องการของพี่น้องผู้ใช้แรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต การจัดทำยุทธศาสตร์ถูกกำหนดให้ต้องเกิดการมีส่วนร่วมจากภาคีสมาชิกทุกแห่ง อันเป็นครรลองแห่งวิถีประชาธิปไตย ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความรู้สึกร่วมในการเป็นเจ้าขององค์กร ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างเอกภาพของขบวนการแรงงานต่อไป การลงพื้นที่ของคณะกรรมการอำนวยการเพื่อประชุมร่วมกับองค์กรสมาชิกต่างๆของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยจำนวน 11 ครั้ง ถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการระดมความคิดเห็นจากพี่น้องผู้ใช้แรงงานเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำยุทธศาสตร์สู่ทศวรรษใหม่คสรท.การประชุมครั้งที่ 1 เริ่มขึ้นที่กลุ่มสหภาพแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 2 ประชุมกับกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออกพื้นที่อมตะนครเมื่อวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 3 ประชุมกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานสระบุรีและใกล้เคียงเมื่อวันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 4 ประชุมกับกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออกพื้นที่บ่อวินเมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 5 ประชุมกับกลุ่มสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมเบอร์ล่าเมื่อวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 6 ประชุมกับกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ย่านเวลโกเมื่อวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 7 ประชุมกับสหพันธ์แรงงานปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 8 ประชุมกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 9 ประชุมกับกลุ่มสภาแรงงาน สหพันธ์แรงงาน สหภาพแรงงาน ในจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง เมื่อวันอาทิตย์ที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 10 ประชุมกับกลุ่มสหภาพแรงงานอยุธยาและใกล้เคียง เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2555 ครั้งที่ 11 ประชุมกับกลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียง เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2555 ผลจากการลงพื้นที่ทำให้ได้รับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอต่างๆจากภาคีสมาชิกมากมายดังนี้ ในประเด็นเพื่อสร้างการพึ่งตนเองของสหภาพแรงงานและประสิทธิภาพการดำเนินงาน จัดเก็บค่าบำรุงเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่งค่าบำรุงให้คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย 10 บาทต่อคนต่อเดือน โดยพิจารณาตามประเภทอุตสาหกรรม ปรับปรุงข้อมูลระบบสมาชิก เพื่อจัดเก็บค่าบำรุงให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส ไม่ซ้ำซ้อนในองค์กรระดับต่างๆ โครงสร้างคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ควรมีตัวแทนกลุ่มสหภาพแรงงาน สหพันธ์แรงงาน องค์กรพัฒนาเอกชนด้านแรงงานเป็นกรรมการ และควรมีชื่อนำองค์กรว่า คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย แล้วตามด้วยชื่อกลุ่ม ในประเด็นเพื่อสร้างความสมานฉันท์และการสื่อสารสาธารณะในขบวนการแรงงานและสังคม ทุกสหภาพบรรจุวาระการดำเนินงานของคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย ในวาระการประชุมใหญ่ของสหภาพแรงงาน จัดทำรูปแบบการสื่อสารที่เข้าถึงผู้ใช้แรงงาน เพิ่มช่องทางการสื่อสารทางอีเมล ทีวีแรงงาน จดหมายข่าว คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยต้องสร้างกิจกรรมการลงพื้นที่อย่างน้อยปีละ2 ครั้ง ในประเด็นเพื่อสร้างขบวนการแรงงานที่มีเอกภาพและยุทธศาสตร์สหภาพแรงงานทางสังคม มีพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนแรงงาน จัดทำโรงเรียนผู้นำ สร้างการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลง พัฒนาผู้นำแรงงานและเยาวชนแรงงาน สร้างสัญลักษณ์และอัตลักษณ์เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของขบวนการ สร้างการทำงานร่วมกับชุมชน ภาคประชาสังคมและขบวนการแรงงาน ผลักดันนโยบายและกฎหมายเพื่อสร้างความเข้มแข็งของสหภาพแรงงาน และคุณภาพชีวิตแรงงาน เช่น อนุสัญญา ILO 87 และ 98 ประกันสังคม สิทธิเลือกตั้งในเขตพื้นที่ทำงาน สร้างธนาคารแรงงาน และมีกองทุนประกันความเสี่ยง ข้อคิดเห็นและข้อเสนอต่างๆ อันเป็นประโยชน์เหล่านี้จะถูกประมวลสรุปเป็นยุทธศาสตร์สู่ทศวรรษใหม่ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย เพื่อประกาศขอการรับรองจากพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ในงานสมัชชาทศวรรษใหม่ คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย สำหรับเตรียมความพร้อมของขบวนการแรงงาน เพื่อการรับมือกับปัญหาและความท้าทายในอนาคต